ไปรับอาหารมาแล้วอาหารข้าวใส่ใน สมบัติ บรมครู เป็น บิดาเป็นไหนมา มา หกหนักสามสิบ โยมมาตอบ นี่ก็เป็นนะ และเสสังมังคลายาจามิมะ ติโตวะวอจะตาติสะ เนาะ ขอสามอย่างเด้อแม่ออกเด้อแม่ออกลูกสาวลูกสาวแม่ สองที่ออกลูกสามมาแม่ออกมาขอให้ทำแทนที่เลย คุ้มนอกถือโอกาสนี้ ถึงทางเดินเดินเดินทางเดินเป็นหาเป็นทาง เป็นผู้ชายถวายบารมีหลวงปู่ ของพระเมรุแม่ออกวอเอามาให้ได้เฮ็ด เป็นบาปเป็นกรรมเนาะ ผู้คนเจ้าบ่าวก็ได้หลายแห่งบ่าวในหลวงปู่เป็นหลักเป็นเรื่อง เป็นขออนุโมทนาทั้งหลาย แม่ออกวอที่มาในปีเรื่องเด้อปีหน้า อายุมันขวัญยืนเด้อทั้งแม่ทั้งเต่า วันที่เจ็ดมกราคมปีหน้า จะเริ่มตั้งแต่วันที่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ จะมีคอนเสิร์ตใหญ่แม่ออกแม่แก้วได้ใจสนาม มันนี้เฮาทุกจิตทุกใจกัน แต่ก็ต้องมาวัดความม่วนที่ บ่แม่นมาวัดความสนุกม่วนที่ บ่แม่นมาวัดเป็นความฟังเป็นหัวที่บ่แม่นแนวเนาะพี่น้องเด้อมาร่าเริงเฮา นั่นก็คือ
ข้าขอยอกรกราบไหว้บูชาคุณบิดามารดาครูบาอาจารย์ที่ได้ศึกษาตำราของท่านมีคุณอนันต์แบ่งปันวิชาจะขอไหว้วอนย่อก่อนซ้ายขวาน้อมเสียนวันทาเจตนาจากใจผู้ร้องผู้เล่นผู้เต้นรำไทยผู้สอนทั่วไปด้วยใจเมตตา ครูระนาดคู่ครองคู่ครองรำมนาดีสีปีชวามีค่าเท่ากันครูทำคำสอนครูกลอนสำคัญครูเทพเทวันชั้นพรหมนานาสอนให้ได้รู้ทั้งครูมโนราครูหมอครูยาครูคาถาเวทมนต์ครูสวดอุปชาครูมาเบื้องบนโลกทิพเวทมนต์ครูกลคู่ คาย
ติโตวะวอจะตาติสะเนาะ แม่เดินทางมาแม่ของสาวขอเชิญ
ครูบายสีเจ้าวิษณุเข้าปั่นแต่งครูวาดการแสดงศิลปกรรมทรงชัยครูมนุษย์ครูยักษ์ครูพักลักจำครูแนะครูนำทั้งสามโลกาครูบนสวรรค์ทุกชั้นเทวาในมนุษย์สุดคณาให้มาประทานทั้งครูใต้ล่าและป่าหิมพานต์ครูวังบาดาลป้องกันจันโร ครูพระพุทธครูพระธรรมพระครูนำสงฆ์เจ้าข้าขอน้อมเสียนกล่าวขอบูชาคุณกายกรรมวจีกรรมมโนกรรมอังพลาดลูกกราบขอโอกาสข้ามานพอโหสิกรรมให้ข้ามีปัญญาเห็นธรรมอันแจ้งให้มีแสงนำส่องทั่วพื้นพระสุธา
วัดลูกวัดใจ วัดใจเวียนของ
อานุภาพ ของ พระรัตนตรัยคือพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ และอานุภาพของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ซึ่งสถิตอยู่ในสากลโลก คือเรียกว่าในพื้นที่ ของวัดกุดเวียนนี้ จงดลบันดาล ให้ท่านอำนวยอวยชัย ให้ทุกๆท่าน ประสบโชคดี มีชัย มี การ เจริญงอกงามไพบูลย์ ในพระพุทธศาสนาด้วยลาภ ยศสุขสรรเสริญ ทุกประการที่ทำแล้วสิ่งทุกๆอย่างที่อาตมาอวยพร อวยชัยมานี้ จงสำเร็จจงสำเร็จ จงทุกประการเทอญ